พันธสัญญาใหม่ สาวกเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโต พระธรรมมัทธิว บทที่สิบสอง ในคราวนั้นพระเยซูเสด็จไปในนา ในวันสะบาโต และพวกศิษย์ของพระองค์หิว จึงเด็ดรวงข้าว มากินแก้หิว เมื่อพวกฟาริสีเห็นเข้า จึงทูลพระองค์ว่า นั่นแน่ ศิษย์ของท่านทำการซึ่งต้องห้ามในวันสะบาโต พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า พวกท่านยังไม่ได้อ่านหรือ ซึ่งดาวิดได้กระทำ เมื่อท่านและพรรคพวก อดอยาก ท่านได้เข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า รับประทานขนมปังหน้าพระพักตร์ ซึ่งท่านหรือพรรคพวกไม่มีสิทธิ์จะรับประทาน ควรแต่ปุโรหิตพวกเดียว ท่านทั้งหลายไม่ได้อ่านในธรรมบัญญัติหรือ ที่ว่าพวกปุโรหิตในพระวิหารย่อมละเมิดกฎวันสะบาโต แต่ไม่มีความผิด แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่า ที่นี่มีสิ่งหนึ่งเป็นใหญ่กว่าพระวิหารอีก ถ้าท่านทั้งหลายได้เข้าใจความหมายของพระคัมภีร์ที่ว่า เราประสงค์ความเมตตา ไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา ท่านก็คงจะไม่กล่าวโทษคนที่ไม่มีความผิด เพราะว่าบุตรมนุษย์ เป็นเจ้าเป็นใหญ่ เหนือวันสะบาโต ชายที่มือลีบ แล้วพระองค์ได้เสด็จไปที่นั่น และเข้าไปในธรรมศาลาของเขา มีคนหนึ่งถือ มีคนหนึ่งมือข้างหนึ่งลีบ คนทั้งหลายถามพระองค์ว่าการรักษาโรคในวันสะบาโตนั้นต้องห้ามหรือไม่ เพื่อเขาจะหาเหตุฟ้องพระองค์ได้ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ถ้าผู้ใดในพวกท่าน มีแกะตัวเดียว และแกะตัวนั้นตกบ่อในวันสะบาโต ผู้นั้นจะไม่หยุดลากแกะตัวนั้นขึ้นมาหรือ มนุษย์คนหนึ่งย่อมประเสริฐยิ่งกว่าแกะมากทีเดียว เหตุฉะนั้นจึงอนุญาตให้ทำการดีได้ในวันสะบาโต และพระองค์ตรัสกับคนมือลีบนั้นว่า จงเหยียดมือออกเถิด เขาก็เหยียดออก และมือนั้นก็หายเป็นปกติเหมือนมืออีกข้างหนึ่ง ฝ่ายพวกฟาริสีก็ออกไปปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรจึงจะฆ่าพระองค์ได้ ผู้รับใช้ที่ทรงเลือก แต่พระเยซูทรงทราบ จึงได้เสด็จออกไปจากที่นั่น และคนเป็นอันมากก็ตามพระองค์ไป พระองค์ก็ทรงรักษาเขาให้หายโรคสิ้นทุกคน แล้วพระองค์ทรงกำชับ ห้ามเขามิให้แพร่งพรายว่าพระองค์คือผู้ใด ทั้งนี้เพื่อจะให้เป็นไปตามคำของอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่า ดูเถิด ผู้รับใช้ของเราซึ่งได้เลือกสรรไว้ ที่รักของเรา ผู้ซึ่งเราโปรดปราน เราเอา วิญญาณของเราสวมท่านไว้ ท่านประกาศความยุติธรรมไปให้แก่บรรดาประชาชาติ ท่านจะไม่ทะเลาะวิวาท และไม่ร้องเสียงดัง ไม่มีใครได้ยินเสียงของท่านตามถนน ไม้อ้อช้ำแล้ว ท่านจะไม่หัก ไส้ตะเกียงเป็นควันจวนดับแล้ว ท่านจะไม่ดับ กว่าท่านจะได้นำความยุติธรรมให้มีชัยชนะ และบรรดาประชาชาติจะฝากความหวังไว้กับท่าน ครัวเรือนที่แตกแยกกันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ขณะนั้นเขาพาคนหนึ่งมีผีเข้าสิงอยู่ ทั้งตาบอดและเป็นใบ้มาหาพระองค์ พระองค์ทรงรักษาให้หาย คนใบ้นั้นจึงพูดแก่ จึงพูด จึงเห็น และคนทั้งปวงก็อัศจรรย์ใจถามกันว่า คนนี้เป็นบุตรดาวิด ได้หรือ แต่พวกฟาริสี เมื่อได้ยินดังนั้นก็พูดกันว่า ผู้นี้ขับผีออกได้ก็เพราะใช้อำนาจ เบเอลเซบูผู้เป็นนายผีนั้น ฝ่ายพระเยซูทรงทราบความคิดของเขา จึงตรัสกับเขาว่า ราชอาณาจักรใดๆซึ่งแตกแยกกันแล้ว ก็คงพินาศ เมืองใดๆครัวเรือนใดๆ ซึ่งแตกแยกกันแล้ว จะตั้งอยู่ไม่ได้ และถ้าซาตานขับซาตานออก มันก็แตกแยก ในตัวมันเอง แล้วอาณาจักรของมันจะตั้งอยู่อย่างไรได้ และถ้าเราขับผีออกโดยเบเอลเซบู พวกพ้องของท่านทั้งหลายขับมันออกโดยอำนาจของใครเล่า เหตุฉะนั้นพวกพ้องของท่านเองจะเป็นผู้ตัดสินกล่าว โทษพวกท่าน แต่ถ้าเราขับผีออกด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า แผ่นดินของพระเจ้าก็มาถึงท่านแล้ว หรือใครจะเข้าไปในเรือนของคนที่มีกำลังมาก และปล้นเอาทรัพย์ของเขาอย่างไรได้ เว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้นมัดไว้เสียก่อน แล้วจึงจะปล้นทรัพย์ในเรือนนั้นได้ ผู้ใดไม่อยู่ฝ่ายเราก็เป็นปฏิปักษ์ต่อเรา และผู้ใดไม่รวบรวมไว้กับเรา ก็เป็นผู้กระทำให้กระจัดกระจายไป เพราะฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า ความผิดบาปและคำหมิ่นประมาททุกอย่างจะโปรดยกให้มนุษย์ได้ เว้นแต่คำหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทรงโปรดยกให้มนุษย์ไม่ได้ ผู้ใดจะกล่าวร้ายบุตรมนุษย์ จะโปรดยกให้ผู้นั้นได้ แต่ผู้ใดจะกล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงโปรดยกให้ผู้นั้นไม่ได้ ทั้งยุคนี้ ยุคหน้า ต้นไม้และผล พึงกล่าวอย่างใดอย่างหนึ่งว่าต้นดี ผลก็ดี หรือต้นเลว ผลก็เลวด้วย เราจะรู้จักต้นไม้ด้วยผลของมัน โอ้ชาติงูร้าย เจ้าเป็นคนชั่ว แล้วจะพูดความดีได้อย่างไร ด้วยว่าปากนั้นพูดจากสิ่งที่มาจากใจ คนดีก็เอาของดีออกมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขา คนชั่วก็เอาของชั่วมาจากคลังแห่งความชั่วในตัวของเขา ฝ่ายเราบอกเจ้าทั้งหลายว่า คำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้น มนุษย์จะต้องรับผิดในถ้อยคำเหล่านั้น ในวันพิพากษา เหตุว่าที่เจ้าจะพ้นโทษได้หรือจะต้องถูกปรับโทษนั้น ก็เพราะวาจาของเจ้า คนชาติชั่วแสวงหมายสำคัญ คราวนั้นมีบางคนในพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีมาทูลพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า พวกข้าพเจ้าอยากจะเห็นหมายสำคัญจากท่าน พระองค์จึงตรัสตอบเขาว่า คนชาติชั่ว และคิดทรยศต่อพระเจ้าแสวงหาหมายสำคัญ และจะไม่ทรงโปรดให้หมายสำคัญแก่เขา เว้นไว้แต่หมายสำคัญของโยนาผู้เผยพระวจนะ ด้วยว่าโยนาได้อยู่ในท้องปลามหึมาสามวันสามคืนฉันใด บุตรมนุษย์จะอยู่ในท้องแผ่นดิน สามวันสามคืนฉันนั้น ชนชาวนีนาเวจะลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับคนยุคนี้ และจะเป็นตัวอย่างให้คนยุคนี้ได้รับโทษ ด้วยว่าชาวนีนาเวได้กลับใจเสียใหม่ เพราะคำประกาศของโยนา และซึ่งใหญ่กว่าโยนามีอยู่ที่นี่ นางกษัตริย์ฝ่ายทิศใต้จะลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับคนในยุคนี้ และจะเป็นตัวอย่างให้คนยุคนี้ได้รับโทษ ด้วยว่าพระนางนั้นได้มาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลก เพื่อจะฟังสติปัญญาของโซโลมอน และซึ่งใหญ่กว่าโซโลมอนก็มีอยู่ที่นี่ ผีร้ายกลับเข้าใหม่ เมื่อผีโสโครกออกจากผู้ใดแล้ว มันก็จะท่องเที่ยวไปในที่กันดาร น้ำเพื่อเพื่อแสวงหาที่หยุดพัก แต่เมื่อไม่พบมันจึงกล่าวว่า ข้าจะกลับไปยังเรือนของข้า ที่ข้าได้ออกมานั้น และเมื่อมาถึงก็เห็นเรือนนั้นว่าง กวาดและตกแต่งไว้แล้ว มันจึงไปรับเอาผีอื่นอีกเจ็ดผี ร้ายกว่ามันเอง แล้วก็เข้าไปอาศัยที่นั่น และในที่สุดคนนั้นก็ตกที่นั่งร้ายกว่าตอนแรก คนชาติชั่วนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น มารดาและน้องของพระเยซู ขณะที่พระองค์ยังตรัสกับประชาชนอยู่นั้น มารดาและพวกน้องชายของพระองค์พากันมายืนอยู่ภายนอก หาโอกาสจะสนทนากับพระองค์ มีคนหนึ่งทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า บรรดาน้องชายของพระองค์ยืนอยู่ข้างนอก หาโอกาสที่จะสนทนากับพระองค์ พระองค์จึงตรัสกับผู้ที่มาทูลนั้นว่า ใครเป็นมารดาของเรา ใครเป็นพี่น้องของเรา พระองค์ทรงชี้ไปทางพวกสาวกของพระองค์แล้วตรัสว่า นี่เป็นมารดาและพี่น้องของเรา ด้วยว่าผู้ใดจะกระทำตามพระทัยพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ผู้นั้นแหละเป็นพี่น้องเป็นพี่น้อง ชาย หญิง และมารดาของเรา